สวัสดีครับทุกคนผมปีครับ และวันนี้กับรายการใหม่นะครับ กับ Studio Tour by SSL นะครับ รายการนี้ก็จะเป็นรายการที่ผมพาทุกคนไปเยี่ยมชมห้อง Studio หรือว่าห้องบันทึกเสียงในประเทศไทยนะครับ เราก็จะไปเยี่ยมชม Studio ตั้งแต่ระดับเชิงพาณิชย์นะครับ ที่เป็น Studio ขนาดใหญ่ในประเทศไทยเลยเนาะแล้วก็อาจจะมี Studio ตามสถานศึกษาหลาย ๆ ที่นะครับแล้วก็ Studio ระดับกลางย่อมๆลงมา รวมถึงเป็นพวก private studio หรือ Studio ส่วนตัวด้วยนะครับโดยในซีซั่นนี้ก็มีสปอนเซอร์นะครับรายการนี้ก็จะสนับสนุนโดย Vintage Studio ผู้นำเข้าและจัดจำหน่าย ssl ในประเทศไทย ssl เนี่ยก็เป็นบริษัทในตำนานนะครับที่ทำพวกคอนโซลนะครับก็คือมิกเซอร์ขนาดใหญ่ๆเนาะห้องอัดระดับตำนานมากมาย เพลงระดับตำนานมากมาย ก็ถูกบันทึกเสียงด้วยคอนโซลของ ssl นอกจากวงการเพลงแล้วนะครับ วงการ broadcasting หรือวงการถ่ายทอดสดเนี่ยก็ใช้ ssl มาอย่างยาวนานเช่นเดียวกันนะครับในห้องส่งของสถานีดังๆ มากมายก็ใช้ ssl ในซีซั่นนี้นะครับเราก็จะเริ่มด้วยการพาทุกคนไปดู Studio ที่ใช้ ssl กันนะครับ เดี๋ยววันนี้เปิด อี พี แรกนะครับ ไปไม่ไกลจากบ้านผมเท่าไหร่เนาะอยู่ย่านนนทบุรีนะครับกับ JS Studio นะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ คุณคุณไมค์กับคุณอาร์ตเนาะ
ครับผม
ครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ JS Studio นะครับ
ครับผม
คุณไมค์คุณอาร์ตเป็นคนที่มาดูแล Studio ตอนนี้เนาะ
ใช่ใช่ครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ห้องห้องนี้จริง ๆ มีมาก่อนแล้วถูกไหมครับ
ใช่ครับผม
ใช่ครับ
เล่าเรื่องราวให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ ว่ามาดูแลที่นี่ได้ยังไงครับตอนนี้
คือกำเนิดที่นี่คือจริงๆเป็น K Minor ครับ
อื ม
K Minor อ่าตอนนั้นผู้ก่อตั้งจะมีพี่แจ็คครับพี่แจ็คไฟ
อืม
อ่าตอนนั้นที่นี่ก็จะมีทำรายการตั้งวงด้วยครับ
ผมเคยดูอยู่สนุกมาก
ใช่ใช่ครับแล้วก็อ่าพี่แจ็คก็มาทำวงด้วยชื่อวงเอ่อ
ครับ The Hospital ป่ะอ่า
ใช่ครับผมอ่า
ครับ
แล้วก็ตรงเนี้ยพี่เจ้าของเนี่ยครับก็ได้ไปทำธุรกิจที่ต่างประเทศก็คือย้ายไปอยู่ที่นู่นเลยใช่ทีนี้พวกอุปกรณ์เครื่องดนตรีหรือมิกเซอร์อะไรพวกนี้ก็จะแยกออกหมดเลยครับ
อืม อืม
คือไม่ได้ใช้เลยทีนี้ทางพี่ชายของพี่เจ้าของเคมิเนอร์เนี่ยครับก็ได้เข้ามาแล้วก็เห็นอุปกรณ์แบบว่ามัน แยกกันไม่ได้ใช้งานเลย
อ่า
พวกเราทุกคนก็เล่นดนตรีกันอยู่แล้วไงก็เห็นของแล้วแบบโห
ครับ มันของระดับนี้เลยอ่ะ
มัน ใช่แต่ทำไมเรามาวางกองแบบเนี้ย
อ่า
มันไม่ได้ใช้งานก็เลยคุยกันครับก็เลยอ่าได้ปรึกษาทางวินเทจครับวินเทจก็ได้มาแบบ
ช่วย set up ระบบ
รวบรวมใช่ครับช่วยต่ออุปกรณ์เซตให้มันเป็นระบบ
อืม อ่า
ใช่ฮะแล้วก็ได้เปลี่ยนห้องบ้างจัดไฟจัดอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ก็เลยเป็น เจ เอส Studio ครับ
ในปัจจุบัน
ในปัจจุบัน
เป็น J เจ เอส Record
เจ เอส Records Studio
เจ เอส Records Studio
ใช่ครับ
คุณอาร์ตกับคุณไมค์เข้ามาดูแลได้สัก
ปีหนึ่งครับ
เท่าไหร่ปีหนึ่ง
เกือบเกือบปีนะครับเกือบเกือบปี
อ่า ทีนี้ระบบก็คือกลับมารันได้ปกติได้เต็มที่แล้วเนาะ
ใช่ ได้ได้ได้ปกติเต็มที่แล้วครับ
ใช่ครับ
ก็ผมรู้สึกว่าแบบไอการที่ทุกอย่างมันแยกแล้วต่อใหม่ มันไม่ง่ายเลยนะ
ใช่ใช่ครับ
เรื่องใหญ่มาก
เรื่องใหญ่มากเนาะคือ
คือ พวกผมก็ทำกันไม่ได้ก็ต้องทางวินเทจอย่างเดียวเลยครับ
ไอ ครับ คุณคุณอาร์ตเล่นดนตรีอยู่แล้ว
ใช่ใช่ครับผม
มีวงมีอะไรไหมครับ
มีวงครับมีวง
ชื่อวงชื่ออะไรครับ
ชื่อวงทีทีครับ
ทีทีครับ แล้วก็เล่นตำแหน่งอะไร
ใช่ เป็นนักร้อง
นักร้องครับคุณไมค์เล่นดนตรีได้ไหม
ใช่ครับ
ผมไม่ได้เล่นดนตรีครับผมมาดูแลห้องให้พี่อาร์ตครับ
ก็คือเป็น
เป็น sound
เป็น sound engineer
sound engineer อ๋อ
ใช่
โอเค ก็เรียกว่า เนี่ยเนาะ ความฝันของคนเล่นดนตรี ก็คงอยากมี
ใช่ใช่
Studio ไว้ใช้งานจริงๆ
ใช่ครับ
เคยฝันว่าอยากมี Studio ไหมครับ
อยากครับแต่ว่าด้วยงบประมาณมันค่อนข้างสูงครับ
อืม
คือถ้าถ้า
เพราะ
Studio แบบเซตประมาณประมาณนี้นะครับใช่ครับ
นี้อืม ก็ผมว่ามีแบบแปดหลักอะ
ใช่
เลขแปดหลักอะ เนาะ แล้วคุณคุณไมค์ครับเป็น sound en อยากทำงานกับอุปกรณ์ห้องอัดระดับแบบนี้เคยฝันไว้บ้างไหมครับ
ครับผม โอ้ยใฝ่ฝันเลยครับจริงเราเคยเห็นแต่ในรูปภาพในคอมพิวเตอร์ในในอินเทอร์เน็ตเนาะว่าเออมันมีคอนโซลแบบนี้ไม่เคยนึกว่าฝันว่าเราจะได้มาเล่นมันจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่า เนี่ยผมเหมือนกันหลังๆได้มาคลุกๆนี่ก็แบบไอ้ภาพที่เราเห็นแบบศิลปินระดับโลกระดับไอคอนของเราอะ
ใช่
ครับ
ทำงานในห้องอัดที่เป็นแบบมีคอนโซลมีฮาร์ดแวร์เยอะๆที่ไม่ใช่แบบคอมเครื่องเดียวกับ plug-in
ใช่ใช่
คือมันไม่ใช่ไม่ดีนะ
อืม
มันเป็นยุคสมัยหนึ่งที่แบบทำมันสะดวก
ใช่ครับ
ผมอยู่บ้านก็ทำ demo สะดวก แต่ว่าครั้งหนึ่งในชีวิตก็อยากจะมาทำงานในแบบ สิ่งแวดล้อมแบบเนี้ย
อืมอืม
ครับ
แล้วที่นี่เมื่อกี้เดินเข้ามาผมแบบว้าวมากเลยครับ
ครับ
มันยังไม่ได้เข้าไปดูในห้องเนาะ ดูตรงนี้ก่อนนะ ตรงนี้เหมือนเป็นคาเฟ่
ครับเป็น
ครับ
ที่นั่งคุยกันครับ
ต้อนรับ
อ่า
คือเป็นที่ต้อนรับแบบใครมาถึงก็จะมานั่งคุยประชุมสคริปต์อะไรกันก็จะอยู่ที่นี่เลย
ครับ อืม แล้วก็มีความรู้สึกแบบ เวลาดู documentary ฝรั่งนะครับ เวลาเขาอัดเสียงกันนะ
ครับ
ก็จะมี part ในห้องอัดกับ part ที่แบบ relax พักผ่อนปาร์ตี้
ใช่
ใช่ใช่ ใช่
living like a rock star อะไรเงี้ย
ใช่ใช่
บรรยากาศแม่งโคตรได้เลยครับที่นี่
ใช่ใช่
อันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่มาที่ไปของ J S Recording Studio ณปัจจุบันนะครับ
ครับ
ซึ่งก็คือคุณอาร์ตกับคุณไมค์ดูแลนะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวผมให้ทั้งสองท่านพาไปทัวร์ต่อ ห้องข้างบนนี่น่าพักผ่อนมากเลยนะครับ แต่จริงๆต้องมาทำงานเนาะ แต่ไปดูห้องพักผ่อนก่อนนะครับ
ครับผม ระวังหัวนะครับพี่
บรรยากาศเหมือนเป็นแบบห้องลับเนาะ
ใช่ครับ มีบาร์ลับ
ว้าว ผมมาพักผ่อนเฉยๆไม่มาอัดเสียงได้ไหมครับ
<laughs>
โหอันนี้มันโต๊ะแบบสนุกเกอร์แบบ
ใช่ครับ
ไซส์แบบ
มาตรฐาน
มาตรฐานเลย
โต๊ะแข่งเลยครับ
โห ทุกอย่างพร้อมนะครับ ตู้เย็น บาร์ แช่ไวน์
ใช่ครับ
tower อะไรสักอย่าง <laughs> ครับ
มี PlayStation ด้วยครับ
โอ้โห ผมเห็นเพย์แต่ผมว้าวกับไอ้นี้มากกว่าครับ อันนี้มัน พี เอ็ม ซี สอง สอง แปด
ใช่ครับ
ใช่
คู่ละหลายแสน เอามาไว้เล่นเพย์ใช่ไหมครับ
ครับผม
ครับ
ใช่ครับ
จะเป็นประสบการณ์เล่น PlayStation ที่แบบเสียงดีที่สุด
เสียงดีครับเสียงดี
<laughs> ใครทำงานก็ทำไป
ใช่ครับ
ส่วนที่ไม่ทำก็
ขึ้นมา relax ได้ครับ
ครับ ในห้องนี้มีอะไรไหมครับ
เป็นฟิตเนสครับ
โอ้
สำหรับแบบว่าสายรักสุขภาพ
อ่า นักดนตรีต้องแข็งแรงเนาะ
เปิดไฟหน่อยเดี๋ยวนะโอเคครับ
โอ้โห นี่มันยังกับแบบ สมัครสมาชิกฟิตเนสได้ไหมครับ
<laughs>
โอ้ สุดยอดเลยอะ อุปกรณ์ครบมาก
ก็บรรยากาศครับ
อื้อหือ ออกกำลังกายไปดูแบบทุ่งหญ้าสีเขียวพักผ่อนเนาะ
ใช่
สุดยอดเลยครับ ยังไปไม่ถึง Studio นี่ก็ตื่นเต้นมากแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปทัวร์ในส่วนของ Studio กันต่อนะครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นโซนแบบนั่ง relax ครับสูดอากาศข้างนอกครับผม
outdoor เนาะ
เอาดอกครับ
อากาศบริสุทธิ์
ครับผมบริสุทธิ์นะครับมีจากถาม
ฝนฝนฝนตกไม่เปียก
ไม่เปียกครับมีหลังคา
โอ้โห สุดยอดอะตอนแรกผมนึกว่าแบบจะเปียก <laughs> มี
<laughs> มีหลังคาครับ
ครับ อืม โอ้ อันนี้ก็เป็น โอ้ ผมเพิ่งเห็นว่ามันทะลุไปฝั่งนู้นได้เลยเนาะ
ใช่ครับ
อันนั้นคือ control room
ใช่ครับผม
ใช่ครับ
ส่วนตรงนี้ก็คือเป็น
ห้อง
live room
ใช่ครับ
Live Room พื้นที่ตรงนี้มันเป็นหมู่บ้านเนอะ
อืม
ก็เลยอ่ากังวลเรื่องเสียงรบกวนเพื่อนบ้านก็อาจจะออกแบบห้องให้มันเก็บเสียงได้ได้มิดชิดหน่อยครับประตูเอ่อกำแพงสองชั้นอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ก็ประมาณนี้
แต่ก็น่าจะอยู่เลยเนาะ ดูจากการทรีตแล้วเพราะว่า
ได้ครับ ได้ครับ
ดูดูกระจกตรงนี้สิครับ
เอ่อจะมีระยะห่าง
เนี่ยครับ ผมเพิ่งเห็นว่า โอ้โห ลึกมากเลยอ่ะน่าจะแบบเมตรกว่ากระจกเกือบเมตรหนึ่งอะระยะระหว่างกระจกนี้กับกระจกนั้นนะครับ
ครับ
แล้วก็อันนี้อุปกรณ์
ครับ
โอ้ แอม Orange นะครับ Mesa Single Rectifier ฝั่งแอมเบสนะครับ ทีนี้ก็ยัง miking แอมเบสบ้างไหมครับ
ก็ใช้บ้างครับใช้บ้างจริงๆก็เราก็เผื่อไว้ตลอดเวลานะครับ
อ่า
ทั้งผ่าน ดี ไอ แล้วก็ Miking ครับ
ครับ แล้วกลองเท่มากเลยครับ อะคริลิกแล้วก็แบบโหยาวมากเลยอะ kick นี่แบบลึกสุดๆ เล่นกันอย่างเงี้ยครับนักดนตรีฟังอะไรกันนะครับ
ก็จะมีสองอย่างฟังผ่าน
อ่า
พี เอ หรือว่าจะฟังผ่าน
ฟัง ear
headphone
อืม
earphone
อ๋อมี นี่เนาะ
ครับ
headphone amp ผมเคยซ้อมในห้องที่เป็นลักษณะห้องสตูแบบเนี้ย แล้วปัญหาหนึ่งคือฟัง พี เอ อะยากมากเพราะเสียงมันดัง
ใช่ใช่ครับ
ใช่
แล้วก็ พี เอ ต้องทำเป็น mono ไหมครับ
เป็น mono ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เพราะผมเคยตีกับเพื่อนว่าแบบ อยากฟังสเตอร์อะแต่เพื่อนบอกว่ามันฟังไม่รู้เรื่อง
อ่า ใช่ครับใช่
ใช่ครับ
เอ่อถ้าเซต พี เอ ในห้องแบบเนี้ย ห้องที่เหมือนแบบซ้อมวงได้อะ
อืม
ทำเป็น mono อย่างน้อยฟังรู้เรื่อง
ใช่ถูกเพราะว่าลำโพง พี เอ มันอยู่คนละทิศคนละทางด้วยมันไม่ใช่ซ้ายขวาเป็นสเตอริโอ
ครับยุนนู่น เนาะอันนี้ตัวหนึ่ง
ใช่ครับใช่ครับก็เป็น
แล้วก็
mono
อันนี้ตัวหนึ่ง ซึ่งอย่างน้อย mono ก็ฟังได้ยิน
ได้ยินครับได้ยินครับ
ส่วนใหญ่ปล่อยอะไรมาบ้างอะครับ
อ่า
เวลาเขาซ้อมกันเขาขออะไรบ้างที่ออก พี เอ อะ
จริงๆจะมีสอง channel หลักๆก็คืออาจจะเป็นฝั่งมือกลองหรือว่าฝั่งนักดนตรีนักร้องนะฮะก็จะเป็นคนละแบบกันแล้วแต่เขาขอ
อ๋อ
request มาว่าเขาอยากได้ยินอะไรอะไรดังกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนใหญ่ก็จะเป็น ถ้าถ้าปล่อยผ่านทาง พี เอ ก็จะเป็น Data ครับ
อืม
ถ้าบางวงที่ใช้ Data อย่างเงี้ยครับแล้วก็ร้อง
อ่าครับผม
ส่วน กีตาร์หรือเบสอะไรก็จะฟังหน้าตู้กัน
มันได้ยินอยู่แล้ว ครับ
แต่ส่วนใหญ่ทุกวงก็จะมาฟัง ear ครับใช้ ear
ใช้ ear น่าจะ work กว่า แ
ใช่ครับ
ใช่
ต่กรณีถ้าไม่มี ear ก็ไอ้
พีเอ
ใช่ครับ
นี้ได้
ใช่ครับ
ซึ่งถ้าเป็น ear ที่นี่ขอ bus แยกกันได้ไหมครับ หรือว่ามันต้องเหมือนกัน
อ๋อ
แยกได้
ไม่ถึงว่า
แยกแยกกันครับ
สองบัส
ได้สอง bus
ครับ
ใช่ครับไม่เยอะเหมือนไลฟ์นะ
อ๋อโอเค โอเคโอ้แต่สอง bus ก็โอเคแล้วอะเพราะว่าให้มือกลองฟังแบบหนึ่งแบบมีคิวมี
ครับ
metronome เนาะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ครับ
คนอื่นก็คือฟังเป็นเป็นดนตรี
ใช่ครับ
โอเค โหแล้วก็เวลาออกแบบห้องพวกนี้ก็ต้องดูเรื่อง wiring ดีๆเนาะ
ครับ
ครับ
ไมค์เมยอะไรเสียบตัวแบบ stage box แล้วไปไหน ที่นี่ stage box อยู่ไหนครับ
อยู่ อยู่ด้านหลังกลองนะ
ขออนุญาต โอ้
ไปเลยครับ
ไฟตรงนี้สวยมาก
มันจะคับแคบหน่อย
น่าน่าเล่นมาก
สักเพลงได้นะครับ
<laughs> นี่นะครับ stage box ก็คือสายจากไมค์จากอะไรทุกสิ่งอย่างก็คือมาเสียบเข้าที่นี่แล้วเราก็จะ label ไว้ว่า Channel ไหน Channel ไหนใช่ไหมครับ
ใช่ครับถูก
เพื่อที่จะเอาสัญญาณเนี่ยไปที่ห้องนู้น
ถูกต้องครับ
เพื่อไปที่ เพื่อไปที่ตัว
คอนโซล
คอนโซล
ครับผม
แล้วก็สายพวกนี้ก็จะฝังไว้ในกำแพง
ใช่
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันต้องออกแบบตั้งแต่แรกเลยว่าจากนี่
ใช่
ไปนู่นร้อยสายไปยังไงกี่เส้น
ถูกต้องครับ
นะครับ
ต้องเผื่อๆไว้เลย
เพราะว่าถ้าทำเสร็จแล้วมันรื้อไม่ได้แล้วเนาะ
ใช่ครับ
หรือรื้อแล้วงานงอก
ลำบากมาก
ครับและอย่างที่นี่มีพวกไฟดาวไลท์มีเนี่ย แอล อี ดี อะไรเงี้ยครับ
ครับ
มันทำให้เกิด noise บ้างไหมครับ
จริงๆ ถ้าในในในเรื่องของ recording เราก็จะไม่ใช้ แต่ถ้าเป็นงานซ้อมเลยให้มันได้ได้บรรยากาศอะไรก็จะเปิดให้มันได้อารมณ์นิดนึง
อ๋อ ครับ
ขายซิงค์หรืออะไรประมาณนี้ครับใช่
ครับ
อ่า
แต่ว่าถ้าเรื่องไฟเนี่ยจะสังเกตได้ว่าห้องเนี่ยปลั๊กสีขาวเนี่ยจะไม่รวมไปเกี่ยวกับด้านเครื่องเสียง หม้อไฟจะแยกกันอยู่แล้วปลั๊กสีขาวใช้สำหรับงานทั่วไปชาร์จโทรศัพท์บ้างใช้ไฟ
อ๋อ
แอล อี ดี บ้างอะไรแต่ถ้าเป็นปลั๊กสีดำจะเป็นงานเครื่องเสียงจะผ่านตัวกรองไฟ
ครับ อืม
ของเฟอร์แมนนะ
ก็คือโทษนะครับ อันนี้อย่างอันนี้เนาะ
อ่าใช่ครับ
โอเคแยกระบบไว้เลยตั้งแต่แรกอันนี้คือสิ่งที่ต้องวางแผน
แยก ใช่ครับใช่
ถ้าคุณไม่วางแผนเดี๋ยวก็มันจะมีปัญหา
ใช่ครับ
แล้วก็ขนาดวางแผนแล้วมันก็อาจจะมีปัญหาบ้างเพราะฉะนั้นตอน recording ส่วนใหญ่ไฟก็จะปิด
มีบ้าง ใช่ครับก็แก้ไขตามสถานการณ์
โอเคครับ มีอันนี้ด้วยนะครับ
กันความชื้น
ตู้กันความชื้น เอาไว้เก็บพวกไมค์เนาะ
ใช่ครับ
ใช่
หลังจากใช้งานก็ ทำความสะอาดแล้วก็มาไว้ในตู้นี่ครับส่วนใหญ่
อ่าเพราะว่าไมค์ดีๆก็ราคาสูงอยู่
ครับ
แล้วอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ไม่ชอบความชื้นและบ้านเราชื้นมาก
ใช่
ใช่ใช่ครับ
เมื่อวานนี้ฝนตกหนักมากผมดู เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ความชื้น
โอเคครับ
ครับผม
เดี๋ยวพาไปดูห้อง
ได้
สอง
นู้นหน่อยครับสผมเห็น ทู ทู เอท อีกคู่หนึ่งนะครับ อันนี้เอาไว้ดูทีวีพักผ่อนใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ใช่ครับ
พักผ่อนนี่ต้องระดับ ทู ทู เอท เลยเหรอครับ
อ่า ต้องการเสียงที่เป็น reference จริง เชิญครับ
เนี่ยครับ ดูความหนาของกำแพงสิครับ เทียบกับแขนผม <laughs> ว้าว มุมมอง sound engineer มองไปนี้ก็จะเหมือนดูคอนเสิร์ตอยู่เลยเนาะ
ครับ
โอเคครับ หัวใจของ ห้องอัดก็น่าจะคือคอนโซล
ใช่ครับตัวนี้เลยครับพระเอก
ตัวนี้เป็น
เป็นเอ
เอ ดับเบิลยู เอส
ดับเบิลยู เอส เก้าสี่แปด
ครับ
δelta ssl ครับ
มีอย่างนี้ที่บ้านนี่แบบฝันชัดๆ
ใช่
คุณไมค์เป็น sound engineer เนี่ย น่าจะคุ้นเคยกับชื่อ
ครับ
ssl
ครับคุณคุณเคยครับ
ได้ยินชื่อครั้งแรกเมื่อไหร่ครับจำได้ไหมครับ
ถ้าครั้งแรกเหรอ น่าจะผ่านตาจากประเภทเอ่อ YouTube หรืออะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็มันเป็นแบรนด์ที่เราจับต้องได้ยากนะ ราคามันสูงด้วยและคุณภาพก็ระดับโลก ตำนานหลาย ๆ ท่านก็ใช้ตัวนี้กันเยอะ
ได้สัมผัส ssl ครั้งแรกที่ไหนครับ
ที่นี่เลยครับ
ที่นี่เลยแสดงว่าเพิ่ง
ใช่จริงๆจริงๆเอ้ยจริง ๆ ผมผมไปไปเรียน Sound Engineer ที่ Vintage มาก่อน
อ๋อ
ผมเคยไปจับที่นั่นมา
เพราะที่ Vintage ก็ เอ ดับเบิลยู เอส เหมือนกัน
เหมือนกันนะครับ
รุ่นเดียวกัน
ใช่ครับ System ก็จะคล้าย ๆ กัน
ครับเพราะมีอะไรก็เลยปรึกษาเขาได้ตลอดเนาะ
ใช่ครับ
แล้วพอได้จับ ssl ครั้งแรกนี่รู้สึกยังไงบ้างครับ
ถ้าตอนแรกเห็นแล้วก็โอ้โห มันน่าจะใช้ยากเนาะเพราะปุ่มมันเยอะแยะไปหมดเลย
อืม
แต่พอได้ใช้จริงๆ ไม่ยากนะกลับไม่ยาก แล้วเสียงที่ที่ได้ออกมาเนี่ย มันตามสั่งจริงๆบิดจะหาอะไรก็หาง่าย เจอง่ายครับ
ครับ
ก็ได้ได้เสียงที่เราต้องการ
คอนโซลนี่คงเป็นแบบหัวใจของห้องใช่ไหมครับแต่จาก
ครับ
stage box ที่ห้องนู้นมามันมาเข้าที่ไหนก่อนนะครับ
จริงๆจะมาเข้าที่ patch bay ก่อน
อ่า
ตัวนี้
นี่นะครับ การที่มี patch bay ไว้นี้ก็จะช่วยให้เราสามารถที่เชื่อมสัญญาณจากนี่ไปนู่นได้โดยไม่ต้องไปมุดตู้หรือสายถูกไหมครับ
ถูกต้องครับ
แล้วจาก patch bay แล้วก็อยู่ที่ว่าเราจะเชื่อมสัญญาณไปที่ไหนถูกไหมครับ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
โดยปกติแล้วก็จะไปที่คอนโซลก่อนไหมครับ
เราต้องมา interface ก่อนไหม
อ๋อ มา interface ก่อน
อ่า ครับผม
อ๋อ โอเค นี่เนาะ ใช้เป็น Prism Titan
ไททัน ครับผม
ทำไมถึงต้องใช้สามตัวครับ
เอ่อเพื่อให้ได้ครบ Channel ตามที่คอนโซล
อ๋อคอนโซลตัวนี้กี่กี่
ให้มันครบ
track ครับ
เอ่อทั้งหมดมัน ยี่สิบสี่
อืมไททันมัน
สตูดิโอไททันเป็น
ไททันมันแปด ตัวละแปด
ตัวละแปดครับ
แปดสามยี่สี่
ใช่ครับ
ลิงก์กันพอดี
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นก็คือจาก Stage Box ตรงนั้นมาเอาสัญญาณเข้ามาก็คือเข้าที่
ครับ
Patch Bay แล้วก็เข้าไปที่
Interface
Interface
ครับผม
เพื่อ Recording เข้าเข้าคอมใช่ไหมครับเข้า
ถูกต้องครับ
ที่นี่ใช้อันนี้เนาะใช่ไหมครับ
ใช่ครับ Mac Pro
Mac Pro จาก Interface ก็เอากลับมาที่
ที่คอนโซลใช่
Console อ๋อ โอเค อันนี้คือที่เขาเรียกว่า summing เนาะ
ครับผมใช่ครับ
ใช่ไหม แล้วทีนี้เราก็สามารถที่จะทำอะไรที่คอนโซลก็ได้ เช่นใช้ อี คิว ใช้ Compress ใช้
ได้หมดเลยครับผม
แล้วก็สามารถที่จะ insert ไปที่ outboard อื่นๆได้ด้วย ใช่ไหมครับ
ได้ครับ
ที่นี่มีอะไรบ้างครับ
ก็จะมีเอ่อ X-Black ของ เอ็กซ์ แอล Logic นะครับ
อ่า
แล้วก็เป็นเป็นคอมเพรสเซอร์นะฮะแล้วก็เอ่อมี
ครับ
ssl Fusion
อืม
ครับ เติม Color
ยัง ครับ ยังขาด The Bus Plus นะครับ ไปยาไปยา
ใช่ครับ สนใจอยู่ครับ The Bus The Bus Plus
ครับ ทีนี้ก็พอ insert อะไรก็ return กลับมาที่คอนโซลเนาะ
ได้เลยใช่
แล้วก็ออกไปที่มอนิเตอร์
ได้เลยใช่ครับ ใช่ครับ
ผมเห็นมอนิเตอร์อันข้างหลังครับอลังการมากเลย
อ๋อครับ
มันคือ ตัวที่ผมเห็นที่วินเทจบ่อยๆอ่ะ
เอ็ม บี เอ็ม บี ทู
อืม ครับ มันใหญ่ไปสำหรับห้องนี้ไหมครับ
จริงๆผมว่ามันใหญ่ไปหน่อย ผมว่าห้องมันถ้าใหญ่กว่านี้ก็ก็จะเหมาะเหมาะไปลำโพงตัวนี้แต่ถ้าเรา
ครับ ห้องนี้มันสักเท่าไหร่ครับประมาณยี่สิบกว่าตารางเมตรเนาะ
ครับ
อาจจะใหญ่ไปหน่อยก็เลยมี near field ตัว
อ่า
ตัวกลางใช่ไหมครับ
ครับผมใช่ครับ
เป็น
ก็เป็น
ทูทูแปด
ทูทูแปด
เหมือนกัน
ครับผม
สรุปที่นี่มี ทู ทู แปด สามคู่
สามคู่ใช่ครับ
ใช้ในห้องนี้หนึ่งคู่แล้วก็ใช้เพื่อสันทนาการอีกสองคู่
ใช่ครับใช่
ครับ
สุดยอดจริงๆครับ มีผลงานอะไรที่ อยาก แนะนำให้คนเข้าไปดูไหมครับที่ถูกบันทึกเสียงที่ J S Recording Studio ครับ
ก็จะมีในแฟนเพจครับ Facebook ครับผม ก็จะชื่อ Js Records Studio ครับผมในนั้นก็จะมีน้องๆวง
ครับ
Paper พี่แจ็ค ไฟแล้วก็มีพี่ๆพาราต้าลองเข้าไปดูในเพจได้ครับ แล้วก็ตอนนี้มีโปรโมชั่นครับผมที่นี่ยังไม่ได้เปิดเป็นทางการมากครับ แต่ก็ พี่เจ้าของแบบว่าอยากจะช่วยสนับสนุนนักดนตรีที่แบบมืออาชีพแล้วอยากจะมาใช้ ของ
อุปกรณ์ระดับนี้เนาะ
อุปกรณ์ระดับนี้ครับก็ผมก็ตอนนี้เป็นโปรโมชั่นครับ ชั่วโมงแรก สองพัน
อืม
บาทครับผม แล้วก็ หกชั่วโมง ห้าพัน
อ๋อราคาดีเลย
ใช่ฮะ แล้วก็จะมีถ่าย sync นะครับสำหรับใครที่อยากมา cover ที่นี่
อ่า
เป็น live live session
ถ่าย sync ให้ หนึ่งเพลงครับผม
อืม
ยังไงครับฝากด้วยครับที่ เพจ Js Records Studio ครับผม
เพจ ครับถ้าใครสนใจก็ไปลองฟังงานที่ออกจาก J S Recording Studio ได้ที่เพจเนาะแล้วก็สนใจยังไงก็ติดต่อ
ใช่ครับ ครับผม
inbox ที่เพจได้เลย
ได้เลยครับ
จะได้มามีประสบการณ์เหมือนที่ผมตื่นเต้นวันนี้นะครับ
ใช่
แล้วก็เป็นประสบการณ์ในฝันของหลายๆคนกับอุปกรณ์ระดับนี้นะครับ อันนี้ก็คือ อี พี แรกของ Studio Tour by ssl นะครับที่จะพาทุกคนมาดู Studio ในประเทศไทยทั้งระดับ Commercial ใหญ่ๆนะครับจนมาถึงเป็น Private Studio อย่าง J S Recording Studio นะครับแล้วก็น่าจะมีพวกเป็น Home Studio ด้วยนะครับเดี๋ยวรอติดตามกันว่าจะพาไปทัวร์ที่ไหนต่อนะครับขอบคุณคุณไมค์กับคุณอาร์ตมากๆเลยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับแล้วก็ใครสนใจก็ติดต่อ
ยินดีครับยินดีครับ
J S Recording Studio ได้ที่เพจ Facebook เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ในคำอธิบายใต้วิดีโอนะครับขอบคุณครับทิ้งท้ายกันนิดนึงครับ J S Recording Studio นี่อยู่ที่ไหนครับ
อยู่บนถนนราชพฤกษ์ครับในหมู่บ้านบางกอกบุรวาทครับผม
อ่า ก็สบายนะไม่ไกลบ้านผมเดี๋ยวไว้มีโอกาสแวะมาพักผ่อนเอ้ยมาทำงานที่นี่นะครับ
ครับ ยินดีครับ
ครับผมก็อย่างที่บอกเนาะใครสนใจก็ติดต่อผ่านเพจได้นะครับโอเคครับขอบคุณครับ